ว้า ไม่ใช่เอามือได้ที่ไหนใช่ นี่ไง เฮ้ย
โอ้
อืมหน่อนี่งามค่ะ
ย พักเลย โอ้ โอ้ โอ้เนี่ย
มา
โอ้
สมุยมาเอาหน่อไม้ไผ่ป่าโดยเฉพาะมันมีหลายค่ะเลยเนี่ย หลาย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  ฝนตกเลย
เฮ้ย ดูพี่น้อง มาเลาะหาหน่อไม้คือเก่าครับผม แต่บังเอิญบังเอิญว่าเจอเห็ดเลย <laughs> เห็ดเพิ่งครับ เออเห็ดออกแล้วนี่ โอ้เนี่ย เออ ยังนุ่มๆนี่ เอามานเห็ดก็เอาเห็ด ทางผ่านไปหาหน่อไม้คือเก่านี่มึง เออได้การได้การแกงแซ่บๆครับพี่น้อง โอ้ย บางกอก็ออกบางกอก็บ่ออก โอ้
นี่ก็กำลังใหญ่เนาะ
นี่หน่อไม้บงพี่น้อง บงเก่าครับ ทั้งบงทั้งไร่ทั้งป่า โอ้ พูดพู โอ้พี่น้อง โอ้
ป้าใหญ่กว่าขาสมุย แน่นอนนะ
เออ
จะหักได้ไหมเนี่ย
คนผมเอาได้เนาะ มันเลยขึ้นมางวดก่อนผมบ่เห็น มันจะห้อยคนเดา
บ่ได้เอาเสียมมา เสียม
สองโน่ได้เฮียงกันนะ
อืม มันคาใหม่ตัวนี้มันบ่ออก สุดความสามารถข่อยอยู่บ่นี่
โอ้
นี่อีกหน่อหนึ่งมาทางนี้บ่
พี่น้องเอ้ย
อยากสำเร็จไปเอาตัว มันได้ซับมัน อือหือ ว้า ไม่ใช่เอามือได้คือไงใช่ นี่ไง เฮ้ย นี่ นี่นั่นน่ะ
ซับเป็นซับ โอ้ข้างในเวงหลายครับ
มันเอาได้มันอยู่ไหนพวก
โอ้
อืมหน่อนี่งามค่ะ
ย เอาตัวนี้ปะเนี่ย หักเลยหักเลย หักเลย โอ้ โอ้
ไม่ได้ จะบึงเนี่ย
สามโลแล้ว เอาตัวนี้ก่อนเนี่ย โอ้ สะใจ โอ้ เอา ป้าพี่น้องเลย เอา เนี่ย เทียบ
ตัวยาวนี่ก็ต้องเอาแบบนี้
เดี๋ยว สุดยอด อ่า โน่นั่นบอลแล้ว นี่ก็หลายแล้วล่ะ เรียกว่าสุดยอด
มาจ้าพี่น้อง สมุนมาเอาหน่อไม้ไผ่ป่าโดยเฉพาะมื้อนี้หลายคักเลยเนี่ย หลาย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  ฝนตกแล้ว เมื่อกี้นี่แดดออกฝนแล้ว นี่สวยๆเลยจ้า
เออ โคตรโพ เออแต่ละนองเนาะ
งามค่ะไปพุดเอามาสองหน่อค่ะปะ
เนี่ย ไม่ใช่นะ โอ้โห พี่น้องเลย
ปีนี้คือว่าปลูกป่านี่ได้หลายที่สุดแต่ละปีนะมาบ่พอพี่น้องมีแต่คนเอาไปก่อน ปีนี้ละสมุยจะเอาไปอัดคัก หน่อไม้อันนี้สมุยบ่ได้บ่ได้อัดขายเด้อจ้า อัดไว้ใส่ตำ เนาะ เป็นประโยชน์อีกอย่างเด้ เราได้ใช้ ซ่อมเมื่อบ่ซ่อมมันหนัก เฉพาะบ้องนี่ก็ซ่อมละครึ่งกิโลเลย
ใครอยู่ใส่
นี่สองสองสองหน่อนะเอามาให้หมดน่ะ
ของน้อง
แม่น ส่งไว้หยังมันกระเทิน งามกระดอก จ้าพี่น้อง เห็ดหน่อไม้ส้มกระแซบเด้อพี่น้องหน่อไม้นี่ เห็ดหน่อไม้ส้มหน่อไม้เค็มเฮาก็สิเก็บได้กินดน แต่ว่าสามีบ่เฮ็ดจักเทื่อดอกเพราะว่าบ่ค่อยได้บ่ค่อยมัก บ่ค่อยมักหน่อไม้ส้มบ่มักของดอง จ้า
โอ้โห
ได้ได้มาอีกแล้ว สวยๆเลยสองลูก <laughs> เราสิบ่เอาเลยนะพี่น้อง อดใจไม่ได้ นี่เลย หนาตึ๊บ อือหือ เอาหน่อไม้มือนี่โคตรม่วนเลย อือหือ นี่อ้า ตัวนี้ ใหญ่กว่าขาสมุย แต่คนลึกเนาะใหญ่ก็ใหญ่โพดใหญ่โพด อืม อ้าครึ่งกิโลเลย อือหือ พี่น้อง โพดโพเลยเนาะนี่ อึ๊บหน่อสุดท้ายพี่น้อง อือ
อืม
เนาะ
อ่อนอ่อนอ่อนสันตึกเลย
โพดโพหมึงม่วงหมักแตง ไปเก็บบัดนี้
คอนเป็นคอน
แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าเราเจอกันใหม่เด้อจ้าคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าหน่อไม้บงล้วนๆ
<laughs> เอาเก็บมาดิ
ผลกับมาอะไรอยู่นี่
เอาเก็บ
เขานั่งอยู่กะกอหน่อไม้เนาะมันก็เลยผลบ่ถือ
เออ เอาเก็บมาใส่
เอาขอสิไปเก็บอย่าง
นี่ก็ไม่หิ เอาคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม
จ้าคลิปนี้สมุยฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง
ได้สำเร็จสำนั้นเหรอ
แมน เอาตามแห้งเอาได้ ยก
นี่ก็เบรกตาเลือดเช่นนั้น
นักได้พี่น้องเอ้ย ป้าเครื่องกระสอบเลยเฉพาะหน่อไม้บงก็ได้